รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ IDOL CLUB คลับของคนมีฝันที่จะมาสร้างพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกัน หากคุณเป็นคนที่มีความฝันแต่กำลังท้ออยู่ อยากจะขอให้ลุกขึ้นสู้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆ จะมาเล่าให้ฟังครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาแถวแฮปปี้แลนด์ครับพอดีผมมีนัดกับเจ้าของธุรกิจท่านหนึ่งครับ เขาเป็นคนที่มีความสามารถในการปรับตัวเองเป็นอย่างดีนะครับ ตามสถานการณ์นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงโควิดนะครับเขาก็ยังดำเนินธุรกิจในรูปแบบออนไลน์ จนกระทั่งประสบความสำเร็จได้ครับ โดยการที่ไม่ต้องมีหน้าร้านให้ลูกค้ามานั่งทาน คุณผู้ชมเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับผมว่าเขาทำอย่างไรและเขาทำแบบไหนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่นี่นี่มาถึงแล้วครับกับร้านโอ้หอยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้อยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งสามารถประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณณัฐนาธรเพชรธนวีรยานะครับหรือคุณเบนซ์นั่นเองนะครับเจ้าของร้านโอ้หอยนั่นเองครับ
ครับ ครับผม
คุณเบนซ์สวัสดีคร
ครับ
ับคุณเบนซ์ร้านนี้กลิ่นหอมอยู่แล้วคุณเบนซ์ครับ <laughs> โอเคครับคุณเบนซ์ครับผมอยากให้คุณเบนซ์ลองเล่าที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมครับว่าร้านโอ้หอยเนี่ยฮะ
<laughs> ครับ ครับ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ครับคือตอนแรกครับเราขายหอยอาหารทะเลครับผม
อาหารทะเลก่อนเหมือนเหมือนยำไหมฮะหรือยังไง
ใช่เป็นเป็นพวกแบบซีฟู้ดแล้วผมพวกหอยแครงลวกหอยนางรมพวกเนี้ยครับผม
อ๋อครับผม
ใช่แล้วก็มีปูไข่ดอง
ครับ
แต่พอตอนหลังมาเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด
ครับ
เลยทำให้เราต้องแบบเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใหม่
อื มครับ
ใช่ครับเพราะว่าพวกเมนูหอยพวกเนี้ยมันจะ เหมือนราคามันสูงครับต้นทุนมันสูงแล้วก็คนทานน้อย
อ๋อครับผม ครับ
แล้วตอนหลังๆเนี่ยคนเริ่มประหยัดกันขึ้น
ครับ
ซึ่งผมผมมองว่าพวกเมนูหอยพวกเนี้ยมันจะเป็นเหมือน ของสิ้นเปลืองครับผมคนจะไม่สามารถทานได้ตลอด
อืมครับ อ๋อมันเหมือนกับอาจจะไม่ใช่เมนูหลัก
ใช่ครับ ใช่เมนูหลักที่กินสามารถทานได้ทุกวันอะไรเงี้ยเพราะมันราคาสูงใช่ครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นขายข้าวหมูทอดอะไรอย่างเงี้ยครับง่าย
ใช่ไหมครับคง ครับครับ ครับ แล้วทำไมถึงเป็นข้าวหมูทอดครับ
ๆผมมองว่าทานง่ายด้วยครับผม
ครับใช่
แล้วก็ทานได้ทุกเพศทุกวัย
อร่อยชอบกินด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
ราคาไม่แพงชอบกินด้วยครับ
อ่ะผมชอบเหมือนกัน
<laughs> ครับ
<laughs> ชอบเหมือนกัน อร่อยอร่อยนะครับผมนะ
ใช่
ก็พอเป็นข้าวหมูทอดปุ๊บเนี่ยนะครับ แล้วเราไปเอาสูตรมาจากไหนครับ
สูตรนี่เป็นของแม่ครับผมใช่เพราะคุณแม่เปิดร้านข้าวแกงอยู่แล้ว
เป็นของคุณแม่เลยใช่ไหมครับ อ๋อ คุณแม่เปิดร้านข้าวแกงก็เลยเอาสูตรของคุณแม่เลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผม แล้วชื่อร้านเนี่ยทำไมต้องเป็นวอแหวนสามตัวกับ วอแหวนสามตัวครับผม
เป็นลูกเล่นพี่
อ๋อเป็นลูกเล่น
ครับผมลูกเล่นครับ
อ๋อเป็นลูกเล่นนะครับแล้วอย่างนี้ถ้าลูกค้ามาเนี่ยต้องต้องพูดเต็มๆไหมต้องโอ้
ใช่ครับ <laughs>
หอยไหม
ใช่คุณแม่ก็เป็นประมาณนั้นเลยครับผมใช่ครับ
อ่าครับผมก็ได้ประมาณนั้นนะครับอ่ะแล้วทีนี้พอมาเป็นเราตัดสินใจนะครับ
ใช่ครับ
เปลี่ยนมาเป็นขายข้าวหมูทอดปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
เปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ยขายดีเลยไหมครับ
ก็ขายดีเลยครับผมเปลี่ยนมาก็ขายดีเลยก็คือผลตอบรับดีเลย
ครับ ครับ
ดีกว่าตอนขายหอย
เอาดีลการขายเขาอีกนะครับผมนะ
ใช่ครับใช่ครับผม
และส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นลูกค้าประเภทไหนครับ
ส่วนใหญ่ที่ร้านจะเป็นทาง Delivery ครับผมของแพลตฟอร์ม Delivery ครับผมใช่ครับ
อ๋อจะเป็น Delivery ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับผมอ๋อโอเคนะครับแล้วช่วงที่เราเริ่มขายเนี่ยนะครับตอนนั้นเป็นช่วงโควิดพอดี
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นช่วงโควิดรอบที่รอบที่สามครับผม
ใช่เป็นช่วงโควิดพอดี รอบที่สามใช่ไหมครับอันนี้ก็คือรอบแล้วสองซีซั่นใช่ไหม
ใช่ครับรอบที่สามครับ ใช่ครับ season แรกยังไม่ทันได้ขายไม่เปิดร้านเลย
ยังไม่ได้เปิดร้าน
ซีซั่นสองเปิดไปร้านหอยที่บอก
เปิดร้านหอยนะครับ
โอคือโอหอยครับเป็นร้านอาหารทะเลแล้วก็เลิกมาแล้วเป็นซีซั่นสามมาเป็นนี้แต่ตอนซีซั่นสามเนี่ยก็คือยังขายคู่กันอยู่มีทั้ง
ครับผม ครับ ครับ
หอยด้วยมีทั้งข้าวหมูทอดด้วย แต่พอเรามาดูแล้ว เราขายอ่ะยอดขายของข้าวหมูทอดอ่ะมันดีกว่า
อืมครับผม
เราเลยต้องยอมทิ้งอันนั้นไปครับเพราะว่า
อ๋อครับ
เนื่องจากว่าของของทะเลต้องเน้นสดเงี้ยครับ
ครับ
แล้วพอเราค้างกันก็แบบทานไม่อร่อยละเลยต้องยอมทิ้งไปก่อน
อืมครับ ก็เลยเริ่มมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าโอเคครับมี feedback ลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
feedback ของร้านผมค่อนข้างไปในทางที่ดีเกือบเกือบทุกอย่างครับเพราะว่า
ครับ
เหมือนเราทำเราตั้งใจทำด้วยแล้วก็เนื่องจากแพ็กเกจอาหารเรา
ครับ
ความสะอาด ปริมาณอาหารราคา อยู่ในแบบ rate ที่แบบว่าทุกคนรับได้ไม่แพงเกินไปไม่ถูกเกินไปคือคุ้มค่ากับที่เงินที่เสียไปครับ
ครับ อืมครับเอ้ยเอ้ยพอดีเลยนะครับราคาเนี่ยสมมุติผมอยากจะกินนี้เลยครับนี่เลยครับ
ครับผม
อ่าอันนี้มีข้าวอะไรข้าวหมูอะไรนะครับ
มีข้าวหมูทอดครับข้าวฝันชั้นทอดสามชั้นทอด
อ่าครับ
แล้วก็ข้าวสันนอกทอดครับแล้วก็ข้าวไก่ทอดครับ
ครับสมมติข้าวหมูทอดหลักกล่องหนึ่งเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าบาทครับ
อ่าสี่สิบห้าบาทเองนะครับก็เรียกว่าราคาก็
ผมผมไม่ผมไม่แพงครับแต่ก่อนหน้านี้ขายแค่สามสิบห้าบาท
ไม่แพง ไม่แพง ครับ
พอช่วงหลังอ่ะหมูขึ้นราคาเลยต้องปรับ
อืมครับ
ใช่ครับที่แรกเลยขายสามสิบห้าบาทก็จะมีเป็นข้าวหมูทอดใช่ไหมครับแล้วก็มีผักสดให้
ผักสดให้ด้วย
ใช่ผักสดให้ก็จะมีพวกใบบัวบกแตงกวาผักแอ้มครับผักสดแล้วก็มีน้ำพริกกะปิให้
อันนี้คือสามสิบห้าบาทใช่ไหมครับ
สามสิบห้าบาทครับตอนแรกใช่แต่เลยต้องปรับขึ้นเพราะไม่ไหวจริงๆ
สามสิบห้าบาท ไม่ไหวใช่ไหมครับ
ใช่ต้องเลยต้องปรับขึ้นตอนนี้ใช่ครับ
อ๋อแต่แต่คิดว่าไอ้วิธีการของเราเนี่ยมันทำให้ลูกค้าติดมากขึ้นไหมครับใช่ไหม
ใช่ครับติดใช่ครับเพราะว่าเหมือนกับว่า เหมือนหมูทอดมันก็มีน้ำมันแล้วใช่ไหมครับเราก็มีผักไปแอ้มหน่อยมีน้ำพริกหน่อยอร่อยเลย
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่โอ้ผมนึกออกเลยนะครับคุณผู้ชมครับกินหมูทอดพร้อมกับมีน้ำพริกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่มีผักน้ำพริกกะปิใช่ครับ
อ่ะน้ำพริกทำเองหรือเปล่าครับ
ทำเองทั้งหมดเลยครับผม
ทำเองหมดเลย
จิ้มแจ่วน้ำพริกทำเองหมดเลย
น้ำพริกนี่สูตรคุณแม่หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับคุณแม่เลยครับ
อ่าสูตรคุณแม่เป็นยังไงบ้างรสชาติจะมีความเผ็ดเปรี้ยวหวานยังไงฮะ
ครับ ใช่ครับก็คือกลมกล่อมนะครับเผ็ดเปรี้ยวหวานใช่ครับ
อืมเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับคือน้ำจิ้มทำเองหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ทำสดเองหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับผมรสชาติก็น่าทานนะครับน่าทานนะครับผมอ่ะแล้วเมนูเนี่ยมีกี่เมนูก่อนมีกี่เมนูครับ
ที่ร้านใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ที่ร้านที่ร้านเมนูหลักๆเลยก็เป็นเมนูข้าวนะครับก็จะมีข้าวหมูสามชั้นทอด
ครับ
ข้าวสันนอกทอด ข้าวไก่ทอด แล้วก็ข้าวปลานิลแกะ
ข้าวปลานิลแกะ
ใช่ครับแล้วก็ข้าว น้ำพริกกะปิปลาทูครับ
พริกกะปิปลาทู
ใช่ครับถ้าเป็นเมนูขนมจีนก็จะมีขนมจีนน้ำยากะทิ ขนมจีนน้ำยาน้ำพริก
ครับ
แล้วก็ขนมจีนแกงเขียวหวาน
ครับ
ขนมจีนแกงไตปลาครับผมใช่ครับ
อืมครับผมและส่วนใหญ่เมนูไหนเป็นเมนูแบบ signature ของเรามากที่สุดครับ
ที่ signature ก็จะเป็นข้าวสามชั้นทอดครับผม
สามชั้นทอดนะครับ
แต่ช่วงนี้ปลาแกะมาแรงปลาแกะก็ คู่ๆกันเลยครับ
อ๋อแสดงว่าปลาแกะนี่มาทีหลังใช่ไหมฮะ
ใช่ มาทีหลังครับผมมาช่วงเป็นช่วงกระแสพักหนึ่งที่เขากำลังนิยมกินปลาแกะกัน
ครับ อ๋อครับ
ใช่เราก็ต้องพลิกแพลงตามให้เขาให้ได้
อ๋อเราก็ต้องตามกระแสใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับจากที่คุยนะ นี่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์นะครับในการที่ว่าเราต้องตามกระแสให้ทันถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับผมแล้วในช่วงแรกสุดเลยเมนูแรกสุดที่เราเริ่มเนี่ยเป็นข้าวหมูสามชั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับหมูสามชั้นครับผม
อันนี้ก็เป็นเมนูแรกเลย
เมนูแรกเลยครับ
อ่าแล้วต่อมาเป็นไงบ้างครับ
ก็คือเปลี่ยนก็เพิ่มมาเรื่อยๆครับผมเพิ่มตามเพิ่มตามมาที่แรกเลยของผมเนี่ยจะมาคู่กันเลยก็คือข้าวหมูทอดกับขนมจีนน้ำยาจะมาคู่กันเลย
ครับ อ่าข้าวหมูทอดขนมจีนน้ำยาครับ
ใช่ครับจะคู่กันมาตั้งแต่ที่แรกเลยใช่ครับมาตลอดแล้วเพิ่งมาเพิ่มข้าวปลาแกะกับข้าวปลาทูพริกกะปิทีหลังใช่ครับ
ครับ อื มครับสำหรับคุณเบนซ์เนี่ยในการที่มีสถานการณ์โควิดนะครับเพราะว่าคุณเบนซ์เนี่ยเริ่มเปิดร้านก็เจอโควิดเลยใช่ไหมครับคุณเบนซ์รู้สึกว่าเป็นปัญหาไหมครับในสถานการณ์แบบนี้ครับ
ครับ ครับผม ถามว่าเป็นปัญหาไหมก็เป็นปัญหาเหมือนกันครับผม คือตอนโควิดอ่ะตลาดที่ค้าส่งของพวกเนี้ยครับ
ครับ
พวกหมูพวกผักพวกเนี้ยจะปิดหมด
ครับ
เราก็จะซื้อของยากหน่อย
อืม
ก็จะ เวลาไปจ่ายตลาดก็จะลำบากหน่อยแล้วของก็แพง
ครับ
ใช่ก็เสี่ยงได้ได้ของไม่ดีเหมือนกัน
อืมครับผม
ใช่แต่พวกเรื่องพวกเรื่องการขายหน้าร้านอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาครับผม
ครับ
เพราะเราเราเน้น delivery อยู่แล้วใช่
ครับ คุณเบนซ์ครับแล้วเอ่อคุณเบนซ์ คิดว่า หนึ่งในเมนูของเราเนี่ยที่เป็นจุดเด่นเลยทำไมลูกค้าถึงติดได้ขนาดนี้เนี่ย คืออะไรครับทำไมรู้สึกว่าสมมติหมูของเราแตกต่างยังไงหมูเรากรอบเรานุ่มหรืออะไรฮะ
หมูใช่ครับหมูผมแตกต่างที่อื่น
ครับ ต่างยังไงครับต่างยังไง
ด้วยการหมักเครื่องเทศ แล้วก็กรอบนอกนุ่มใน
แล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะครับ
ใช่ครับผม
หมักเนี่ยหมักข้ามคืนเลยไหมครับ
ข้ามคืนครับข้ามคืน
อ่าครับผมเรียกว่าหมักข้ามคืนเลย
ข้ามคืน ใช่ครับ
แล้วกระบวนการทอดเนี่ยเราแตกต่างไหมครับ
การทอดก็เหมือนเหมือนกันครับผมไม่ไม่แตกต่างแต่ที่ร้านจะใช้น้ำมันใหม่ตลอดคือจะไม่ค่อยใช้น้ำมันเก่า
ครับ อ๋อโอเคครับใช้น้ำมันใหม่เออนี่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าถ้าเป็นน้ำมันเก่าเนี่ยผมเคยกินเหมือนกัน
ใช่ครับ มันจะเป็นหืน
จะเหม็นมันจะเหม็นเห็นแล้วก็เหมือนกับเนื้อเวลาทอดแล้วเราขึ้นมาสีมันจะไม่เหลือง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ มันจะออกดำๆอ๋อโอเค
ใช่ใช่มันจะเป็นดำๆแล้วก็สำคัญเลยหมูหมูนะครับ
ครับหมูไหมฮะ
วัตถุดิบหมูหมูต้องเป็นหมูสดครับ
หมูสด
ใช่ไม่ใช่หมูแก่หรือหมูอ่อนคือมันจะมีหมูมันจะมีตามวัยของเขาเลยครับผม
อันนี้มีเลือกตามไว้ด้วยเหรอ
มีมีใช่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังผมเคยเคยโดนหมู หมูแบบไม่ดีอ่ะมาครั้งหนึ่งตอนช่วงที่โควิดระบาด คือตลาดปิดหมดเลยเราต้องสั่งโทรไปสั่งของ
ครับ
แล้วร้านที่ผมสั่งประจำอะเขาติดโควิด
ครับ
เราก็ได้ได้อีกร้านหนึ่งมา ซึ่งพอสั่งไปอะก็ว่าทำไมหมูมันถูกกว่าร้านอื่น
ครับ
แต่พอหมูมาถึงปุ๊บอะเราดูอะหนังหมูอะแข็ง สีหมูนี่แดงมากเลย แต่เวลามาทอดปุ๊บเนี่ยเหม็นเหม็นกลิ่นเลย
เห็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเหมือนเป็นหมูตัวผู้หรืออะไรไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เล่นตลกใช่ไหมแบบกินกินหมูตัวเมียอะไรเงี้ยผมนึกว่าคุณเล่นตลกผมฟังไม่ใช่ใช่ไหม
เรื่องจริงเรื่องจริงเลย ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับจริงๆมัน
มันจะมีหมูตัวผู้หมูตัวเมีย
ใช่แต่มันมันตัวที่ผมได้น่าจะเป็นหมูตัวผู้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ครับ
หนังมันจะแข็งแล้วมันจะมีกลิ่นสาบในตัวมันเลย
อ๋อ
ใช่
แล้ววัยของหมูเกี่ยวไหมครับ
วัยน่าจะมีส่วน
ครับ
อาจจะเป็นแก่ไปหรือเปล่านะแต่คือเท่าที่เท่าที่โดนมาก็คือโดนรอบนั้นก็รู้เลยว่า
ครับ
หมูมันจะมีวิธีการเลือกก็คือ อย่าไปเลือกที่หนังมันแข็งแข็งอ่ะมันจะแบบหนังแข็งเลยก็มี
อืมครับ
แข็งมากหมูสามชั้นเนี่ยจะเลือกยาก
โอ้แล้วล็อตนั้นเราทิ้งทั้งหมดเลยไหมครับ
ทิ้งทิ้งหมดเลยครับไม่ได้ขายไม่กล้าขายใช่ครับ
ไม่ได้ขายเลยใช่ไหมไม่กล้าขาย
เสียดายมันก็มีเสียดายแล้วแหละแต่เราก็ไม่กล้ามาขายที่ร้าน
ครับ ครับ
ถ้ามาปุ๊บเนี่ยเสียลูกค้าแน่นอน
ครับ
จบเลยใช่
อืม มันเจ็บใจมากกว่านะ
ใช่เจ็บใจมากกว่า
ทำกันได้
ใช่
<laughs> อ่าโอเคแล้วเคยมี moment ดีๆไหมครับเช่นเหมือนกับว่าเราขายไปปุ๊บเนี่ย มีลูกค้ามาชมเราอย่างเงี้ยหรือเรื่องประทับใจดีๆเนี่ยมีไหมครับ
มีเยอะครับ
อ่าเป็นไงแชร์ได้ไหมครับ
ได้ครับอ่าเปิดเปิดดูได้ไหม มันมันจะมีจะมีเขาจะมีในแอป Delivery จะมีคอมเมนต์
ครับ
สำหรับคนที่มามา มาสั่งอาหารเราแล้วถูกใจเขาก็จะคอมเมนต์มาตลอด
ครับ
ว่าถูกอร่อยสมราคา
ครับ
แล้วก็แบบ จะมีช่วงหนึ่ง ที่ผมแถมผลไม้ด้วยเขาว่ามาชมว่าชุดนี้หายากนะร้านอย่างนี้อะไรเงี้ยแถมแถมผลไม้ทำอะไรให้ใช่ซึ่งปกติอะของผมก็แถมผักอยู่แล้วผักสดอะก็คือว่าโอเคอยู่แล้วนะ
ฮะ อ๋อ ครับ ครับ
แถมผักอะก็มันก็ก็ถือว่าคุ้มคุ้มค่าราคาแล้ว
ครับ
ใช่สมมติลูกค้าก็ชมเป็นแนวแนวเนี้ยครับก็ถูกอร่อยอะไรพวกเนี้ยครับ
อืมแล้วเราจัดการยังไงครับสมมุติว่าคือผมเข้าใจว่าขึ้นราคาหมูเนี่ย
ครับ
จากสามสิบห้าบาทเป็นสี่สิบห้าบาท
ครับ
แต่เราแถมอย่างอื่นเข้าไปด้วยเนี่ยเราเราจัดการต้นทุนยังไงครับ
อ่าอย่างล่าสุดที่แถมมะม่วงเนี่ยคือที่บ้าน
มะม่วงเป็นลูกเลยไหมไม่ใช่
ครับเป็นมะม่วงเป็นลูกเนี่ยแต่มาปอกคือที่บ้านนะครับปลูกมีสวนมะม่วงอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ก็เลยช่วงนั้นมะม่วงมันล้นตลาดก็เลยเอามาแถมเลย
อืมครับ
ใช่ใช่มาแถมลูกค้าให้ลูกค้ากินไป
แต่ปกติก็ก็ก็แถมผักอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แถมผักอยู่แล้วครับแถมเป็นของแบบลูกค้าซื้อเยอะเงี้ยก็แล้วแถมมะม่วงไปชุดหนึ่งอย่างเงี้ยมะม่วงอ่าพริกเกลืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือถ้าซื้อเยอะอาจจะแถมไป
ใช่บางทีก็แจกคนแถวนี้บ้าง ของผมเนี่ยเป็นแบบเนี้ยบางที
แจกแจกแจกนี่คือเราแจก
ตั้ง
หมูและแจกข้าว
แจกข้าวหมูก็แจกครับบางทีตั้งโต๊ะแจกหน้าร้านเลย
อ่า
ใช่ช่วงช่วงที่โควิดระบาดอะ
อ๋อครับเราแจกเพราะเราอยากช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ช่วยอะ บางแล้วแต่บางช่วงบางเวลาถ้าวันไหนเราพร้อมมันก็แจกเลย
อืม อืมครับผมผมแค่อ่าอยากให้ลองแชร์นะครับว่าอ่าวิธีการบริหารน่ะเราคิดยังไงกับกำไรของเรานะเพราะว่า แค่ขึ้นราคาเนี่ยเข้าใจแต่ว่าแถมเข้าไปอีกเนี่ยเราจัดการกำไรครับเพราะว่าผมเข้าใจในแง่ของผู้ประกอบการยิ่งกำไรเยอะยิ่งดีแต่สำหรับเราเนี่ยมองในเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับ ใช่ ยิ่งกำไรเยอะยิ่งดีใช่ไหมครับ
ครับ
ของผมเนี่ยไม่เหมือนเขา
ครับ
ผมเน้นกำไรน้อยแต่เน้นจำนวนใช่
อืมครับ
เน้นจำนวนเน้นจำนวนการซื้อ เพราะว่าผมมองว่า เรากำไรเราพออยู่ได้ไม่ไม่เยอะเกินไปเราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ก็ happy ทุกคู่ทั้งฝั่งสองฝ่ายนะครับ
อืมครับผมก็คือ อ่าเป็นหนึ่งในเทคนิคแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าเอ่อบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องหวังกับกำไรที่แบบมากมาย
กำไรที่มากมาย ใช่ครับ
นะครับแต่เราเน้นปริมาณ
ใช่ปริมาณ
นะครับที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเน้นว่าให้ลูกค้าอยู่กับเราตลอดถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับแหมคุณเบนครับคุยมาขนาดนี้แล้วนะครับผมนะกลิ่นเนี่ยหอมเหลือเกินนะครับคุณเบนครับผมเริ่มอยากจะรู้แล้วสิครับว่ารสชาติข้าวหมูกรอบของคุณเบนเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผม
ครับ <laughs> ครับ ได้ครับ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวผมขอจัดสักที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันต่อครับ
ได้ครับ ได้ครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ
ว้าวว้าวว้าวครับตอนนี้อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้มีหลากหลายเมนูมากเลยครับผมเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยครับว่าจะเริ่มจากอันไหนดีนะครับ คุณเบนครับงั้นช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับ อ่าอันนี้ครับจะเป็นเมนูที่เราเริ่มมาเลยนะครับผม
ครับ
มีข้าวสามชั้นทอดครับผม
อ่า นี่เป็นข้าวสามชั้นทอดนะครับอ่าดูนะครับ
ครับสามชั้นทอดใช่ครับสามชั้นทอด
สามชั้นทอดเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
นี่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 
ทอดเราจะมีลูกให้ลูกค้าเลือกครับผมระหว่างน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำพริกกะปิครับเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งครับผม
อ๋อโอเค ก็คือถ้าสั่งเซตนี้ ผมเห็นเนี่ยมีน้ำจิ้มอยู่สองอย่างครับ นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ อยู่ในมือผมอันนี้ครับ
มีอันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วครับผม
อ่า เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
ครับผมครับตัวก็เป็นน้ำเป็นน้ำพริกกะปิครับผม
สูตร เป็นน้ำพริกกะปินะครับ
ใช่ครับผม
ทีนี้ ในเซตหนึ่งมีสองอันเลยไหมครับ หรือว่ายังไงครับ
ในเซตหนึ่งจะมีหนึ่งน้ำจิ้มครับผมมันเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งครับจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วก็ได้หรือน้ำพริกกะปิก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ คือเลือกได้ใช่ไหมครับว่าจะเป็นแบบไหน
ใช่ครับผม
จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำพริกกะปิใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้ำจิ้มแจ่วของเราเนี่ยรสชาติต่างจากที่อื่นยังไงครับ
อร่อยลองชิมเองอ่ะลองชิมเองดีกว่าครับใช่ครับลองชิมดู
เอาเป็นว่าอร่อย อ่า เดี๋ยวผมชิมให้
ได้ครับ
<laughs> แล้วน้ำพริกกะปิเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นสูตรของคุณแม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
จะเข้มข้นครับผมเหมือนทำกินเองนะครับผมไม่ไม่ใสไม่อะไรคือแบบเข้มข้น
อ่านี่ดูนะครับ
ใช่ครับ
จากที่ผมเห็นนะครับจะมีความเข้มข้น
ใช่ครับเข้มข้น
นะครับอ่าโอเคนะครับ อ่ะตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับจุดเริ่มต้นครับผม
อ่าขายดีที่สุดเลยไหมตัวนี้
ใช่ตัวนี้ขายดีครับ
อ่าตัวนี้ขายดีสุดครับแล้วต่อมาหลังจากที่ทำเมนูนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวต่อไปคืออะไรครับ
ใช่ครับ ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาน้ำพริกครับผม
ขนมจีนน้ำยาอ่านี่เห็นสักครู่นะครับอ่าคุณผู้ชมดูครับโอ้โหในนี้ยกมาทั้งสวนป่ะครับเนี่ย
<laughs>
นี่ครับขนมจีนน้ำยาน้ำพริกนะครับ
ครับผมน้ำยาก็จะเป็นตัวนี้ครับ
อ่าน้ำยาอันนี้เป็นน้ำยาอะไรครับ
เป็นน้ำยาน้ำพริกกุ้งสับครับผมใช่
น้ำยาน้ำพริกกุ้งสับนะครับ
ใช่ครับจะเป็นสูตรของทางภาคใต้ครับผม
อ่ามันแตกแตกต่างยังไงครับภาคใต้
อ่ามันจะส่วนมากจะมีทางภาคใต้นะที่ผมเคยเคยเคยกินมานะครับ
อ๋อโอเคทีนี้อ่าขนมจีนเนี่ยเราเราทำเองไหมครับเดี๋ยวเรารับมาตรงนี้
ใช่ครับ ขนมจีนรับมาครับจะเป็นขนมจีนเส้นสดครับสั่งทำใหม่ทุกวัน
อ่าโอเคแล้วอันนี้นะครับสูตรนี้
อันนี้เป็นน้ำยาน้ำพริกครับผมแล้วก็ขนมจีนที่ร้านจะมีอยู่สี่น้ำยาใช่ครับแต่นี้จะตัวเด่นๆที่ขายดีที่สุดมาให้ดู
ครับ ครับ
ก็จะมีน้ำยาน้ำพริกน้ำยากะทิ แกงไตปลาแล้วก็แกงเขียวหวานครับผมแกงเขียวหวานก็อยู่นี่
อืมก็ โอเคก็คือสรุปนะครับว่าอันนี้เนี่ยมีหลายหลายน้ำยาใช่ไหมครับแต่อันนี้คือขายดีที่สุด
หลายน้ำยาครับผม ขายดีที่สุดครับผม
ทำเองใช่ไหมครับตรงนี้ทำเองหมดเลยอ๋อสูตรมาจากไหนครับเนี่ย
ทำเองหมดเลยครับผมใช่ครับ ของแม่หมดเลยครับสูตรแม่หมดเลย
โอเค สูตรของคุณแม่หมด
ใช่ครับผม
นะครับอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับเหมือนกันครับผมแค่ต่างกันที่น้ำยาเฉย
เหมือนกัน ต่างที่น้ำยาอ่าอันนี้อีกครั้งหนึ่งครับน้ำยาอะไรครับ
ครับ น้ำยาแกงเขียวหวานไก่ครับผม
อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับน้ำยาแกงเขียวหวานไก่นะครับ โอเคสองอันนี้รสชาติต่างกันยังไงครับ
อ่าถ้าขนมจีนน้ำยาน้ำพริกอ่ะจะออกไปทางหวานเผ็ดน้อย
หวานเผ็ดน้อย
ใช่ผมถ้าเกิดว่าเขียวหวานก็จะกลมกล่อมเผ็ดหวานตาม
ครับ
ตามสไตล์แกงเขียวหวานไทยเลยครับผม
อ่าโอเคก็อันนี้จะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับหลังจากนั้นก็มีขนมจีนอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับเราพร้อมกันใช่ครับ
เอ๊ะแล้วทำไมอยู่ดีๆอยากขายขนมจีนนะครับ
คิดไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วจะขายคู่กัน
ครับ
ใช่ครับก็เลยเลยเอามาพร้อมกันเลยใช่ครับ
อ๋อคือคิดไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่าโอเคครับผมเมนูนี้คืออะไรครับ
เมนูนี้คือเมนูใหม่ครับเป็นข้าวปลาแกะครับผม
อ่าข้าวปลาแกะนะครับ
ข้าวปลานิลแกะครับ
ก็คือตามกระแสด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตามกระแสด้วยครับ
อ่าโอเคตามกระแสแล้วทำไมถึงเลือกที่จะทำเมนูนี้ครับ
คือเมนูนี้ครับเกิดมาตอนช่วงที่หมูแพงเลยครับผม หมูผมนั้นแพงมากในช่วงหนึ่ง
<laughs> โอเค คือเมนูนี้เกิดมาเพื่อ
เพื่อทดแทนหมูใช่ครับหมูแพงแต่ตอนนี้ตอนนี้เริ่มจะไม่ได้หนีนะครับเพราะมันปลาก็เริ่มแพงอีกแล้ว
หนีหมูแพง <laughs> หนีหมูแพงนะครับเป็นไง <laughs> เออหนีเสือปะจระเข้ใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โหถ้าอนาคตอาจจะต้องลอง
อาจจะต้องลองนะครับอาจจะต้องลองนะครับอ่าโอเคก็จะเป็นอ่าเมนูนี้ขายดีไหมครับ
<laughs> ขายดีครับผม
ขายดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับอ่า
มันที่โชว์มาคือจะเป็นเป็นเมนูขายดีหมดเลย
อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูขายดีนะครับผม
ใช่ครับผม
อ่าโอเคครับ ฟังมาถึงขนาดนี้แล้วผมว่าผมคงจะต้องลองหน่อยเลยครับผมว่ารสชาติเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ได้ครับลองดู ได้ครับ ได้ครับผม
ตอนนี้ผมรู้สึกว่า น้ำย่อยในท้องเนี่ยแบบ <laughs> ปั่นป่วนมากเลยครับเขาเรียกว่า รู้สึกอร่อยมากครับผมรู้สึกว่ามันมีความเหมือนกับ
ครับผม
น้ำผมชอบตรงน้ำพริก
ครับ
น้ำพริกกะปิเนี่ยมันจะมีความเผ็ด แล้วก็กลมกล่อมกล่อมครับแล้วที่สำคัญนะครับ
ใช่
ผมรู้สึกว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยมันกินแล้วมัน ไม่รู้สิมันเหมือนเป็นเมนูคู่คนไทยอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับต้อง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 คู่กัน
ต้องคู่กันน่ะน้ำพริกกะปิกับหมูหมูทอดเนี่ย
ครับ ใช่
สุดยอดมากนะครับรสชาติอร่อยมากอันต่อไปนะครับอันต่อไปอันนี้เรียกว่าตามกระแส
ตามกระแสเลยครับผม
ตามกระแสเลยนะครับอันนี้อ่าที่ผมเห็นนี่คืออะไรครับ
พริกน้ำปลาครับผมพริกน้ำปลาที่น่ากินมาก
อ่านี่ครับ คุณผู้ชมดูนะครับนี่คือพริกน้ำปลานะครับพริกน้ำปลานะฮะทำเองหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่า ปลาเนี่ยปลาแกะมันต้องกินกับพริกน้ำปลาใช่ไหม
ใช่ครับผมอยู่พริกปลาถึงจะอร่อย
อ่าทำไมครับทำไม
มันจริงแล้วปลาแกะมันกินแค่นี้ก็อร่อยแล้วอะ
อ่าครับผม
ไม่ไม่เป็นต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือก็ได้กินแค่น้ำพริกน้ำปลาเนี่ยอร่อยสุดแล้วคลุกข้าวร้อนๆ
อืมคลุกข้าวนะโห
ใช่
ผมจำได้เวลาเรากินกับคลุกข้าวร้อนๆ
ใช่ครับอร่อย
พริกน้ำปลาอร่อยมาก
อร่อยสุดแล้วพริกปลา
อร่อยสุดแล้วครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ ผมคงไม่มีอะไรอร่อยไปกว่านี้นะครับคุณเบนครับ ผมบอกเลยนะว่าปกติแล้ว ผมเป็นคนชอบกินปลาอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับผมเป็นคนชอบกินปลา และทีนี้เนี่ยตอนที่มันมีเมนูปลาแกะมาเนี่ยผมก็ชอบกินมากๆนะครับ
อืม
แล้วพอได้มากินของคุณเบนเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่ารสชาติมันอร่อยอ่ะ
ครับ
มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกคือเวลาที่เรากัดลงไปเนี่ยว่า มันจะมีความกรอบ
ครับ
แบบกรึบกรึบกรึบอยู่ข้างนอก
ครับ
แต่พอเข้าไปข้างในเนี่ยด้วย เนื้อของปลานิลเนี่ยมันจะนิ่มๆแล้วความนิ่มๆเนี่ยพอเราเอาน้ำปลามาราดเนื้อนิ่มๆที่เป็นส่วนขาวๆอ่ะมันจะชุ่ม
ใช่ ครับ ใช่
นะฮะแล้วกินเข้าไปกรอบๆชุ่ม
ฟินมาก
ๆฟินมากครับเรียกว่าฟินมากเลยครับผมนะ อ่าทีนี้คุณเบนครับพอดีเราคุยกันทางไว้ในช่วงต้นนะครับผมเลยอยากจะมาถามคุณเบนหน่อยครับว่าอ่าช่วงที่
ครับ
คุณเบนเริ่มทำก็เป็นช่วงโควิดเลย
ใช่ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนแหละคุณเบนก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการทำการตลาด
ครับ
ถูกไหมครับก็อยากจะให้คุณเบนลอง แชร์ประสบการณ์หน่อยนะครับว่าทำอย่างไรครับให้เราสามารถมีเพิ่มยอดขายจากสื่อโซเชียลมีเดียได้ครับ
ครับอย่างที่ร้านนะครับจะเข้าเป็นแพลตฟอร์ม Delivery
ครับ
เขาก็จะมีให้เราทำโฆษณาของในแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับผมแต่ละแพลตฟอร์มจะไม่เหมือนกัน
ครับ
เราก็ทำทั้งโฆษณาทำทั้งโปรโมชั่นที่เขามีให้เราทำ เรายอมทำไปเลยครับผมทำเพื่อที่เรียกลูกค้า
ครับ
ลูกค้าเก่าเรามีอยู่แล้วแต่การทำแพลตฟอร์มพวกนี้ทำทำโปรโมชั่นพวกนี้ มันจะเป็นการช่วยดึงลูกค้าใหม่เข้ามาในร้านเราใช่เราต้องยอมทำครับ
ครับ อืมครับ
ใช่ทุกอย่างนะผมไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายใช่ครับมันต้องยากก่อนแล้วเสมอ
ครับ ครับ
กว่าจะทำได้กว่าจะอะไรต้องใช้เวลา
ครับ
แต่เราก็ต้องยอมทำมันเพื่อให้ได้ผลตอบรับที่ดี นะครับต้องยอมต้องยอมครับผมทุกอย่างต้องยอมครับ
อืมครับ ต้องยอมไหมครับ แล้วช่วงแรกๆเนี่ยที่เราเปิดในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมีปัญหาไหมครับแบบว่าสู้ร้านอื่นไม่ได้เพราะว่าร้านอื่นเปิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเคยเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ
อ่าส่วนตัวร้านผมมันยังไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ใช่ไม่เคยเจอ ก็คืออย่าเพิ่งไปท้อครับช่วงแรกมีมีทุกอย่างครับ
อืม ใน Facebook ล่ะครับใน Facebook เนี่ยเราได้มีทำการตลาดยังไงบ้างครับ
ก็คือผมจะยิง ad Facebook
ครับ
แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย Facebook จะมีปัญหาเรื่องการปิดกั้นทุกๆอย่างหลายๆอย่างเลยครับผม
ครับ
ก็อยากจะแนะนำว่าให้ลองศึกษาแพลตฟอร์มอื่นดูเช่น TikTok อะไรพวกนี้ครับผม
อืม ครับ
ลองลองศึกษาดูครับทุกอย่างแบบ มันมีมันมีหนทางที่ทำให้เราขายดีอยู่แล้ว
คุณเบนซ์ครับแล้วใน Facebook ล่ะครับคุณเบนซ์ได้มีการสื่อสารกับลูกค้ายังไงครับ
ใน Facebook เนี่ยส่วนมากลูกค้าก็จะบางทีก็มีทักมาซื้อสินค้าบ้างครับก็เราก็คุยกันแต่ผมอาจจะเป็น
ครับ
หรือเป็นด้วยที่ว่าวัยรุ่นเปิดร้านอาหารด้วยหรือเปล่าไม่รู้ผมก็คุยแบบสนุกสนานไม่ไม่แบบว่าไม่เป็นทางการเกินไปอะไรเงี้ยคือใช่
อืม อ๋อคุยสนุกโอเคครับ
ในเพจ Facebook ก็จะตามกระแสผมว่าช่วงนี้มีข่าวอะไรแบบน่าเล่นเงี้ยเราก็เล่นตามกระแสแบบพวกตลกตลกเงี้ยเล่นไปใช่
อ๋อ โอเคครับผมอ่ะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการสื่อสารนะครับอ่าแล้วคุณเบนครับ
ตามตามมา ใช่ครับใช่
ปัจจุบันเนี่ยเปิดมาแล้วกี่สาขาครับ
ณปัจจุบันตอนนี้ข้าวหมูทอดมีสาขาเดียวครับผมใช่ครับผมสาขาเดียวแล้วก็ตอนนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
สาขาเดียวนะครับ ครับก๋วยเตี๋ยวไก่ที่บอกไปใช่ไหมครับ
เพิ่มอีกหนึ่งครับใช่ครับผมก๋วยเตี๋ยวไก่ก็เปิดเพิ่มมาแล้วก็
อืม
ล่าสุดเลยเพิ่งเปิดเมื่อวันที่หกเดือนที่แล้วเป็นร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ครับ
หมูกระทะบุฟเฟ่นะครับชื่อร้านอะไรครับชื่อร้านอะไรครับ
ใช่ครับผม สไมลี่หมูกระทะครับผม
มีธุรกิจมากมายเลยนะครับคุณเบนซ์ครับอยากให้คุณเบนซ์ลองแชร์นิดนึงครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะสามารถเปลี่ยนตัวเองจากคนที่ต้องลงไปทำเอง
ใช่ครับ ครับ
เปลี่ยนมากลายเป็นตำแหน่งของผู้บริหารแบบเนี้ย
ครับ
ระหว่างกลางระหว่างทางในการเปลี่ยนเนี่ยมันใช้เวลาไหมครับแล้วก็ใช้ความอดทนขนาดไหนครับ
ใช้ใช้เวลาครับผมต้องใช้เวลาเพราะเราก็
ครับ
คนเราทุกอย่างครับถ้าเราทำเองอ่ะมันต้องดีกว่าคนอื่นทำไปละ
ครับ
ใช่เราจะให้เขาทำได้เนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเขาต้องทำดีที่สุดแล้วจริงๆ
ครับ
ใช่เราถึงจะต้องต้องปล่อย ยิ่งร้านอาหารเนี่ยถ้าเราปล่อยให้คนอื่นทำเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอกาสที่จะพังเยอะมาก
ครับ
ใช่ถ้าเราไม่ลงไปดูเอง
อืมครับ
ใช่ต้องใช้เวลาใช้เวลาสูง
ครับส่วนหนึ่งคือการวางระบบด้วยไหมครับ
ใช่ครับวางระบบสำคัญเลยครับ
ครับ
เรื่องวางระบบสำสำคัญมาก อย่างถ้ายกตัวอย่างอีกร้านนึงคือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยผมจะทำเป็นหัวเชื้อน้ำซุปไว้เลย
ครับ
ก็คือลูกน้องมาก็เตรียมของเตรียมอะไรก็ใส่หัวเชื้อจบจบเลย ก็ต้องทำอะไรละ
อ๋อคือลูกน้องไม่ต้องผสมสูตรใส่หัวเชื้ออย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่หัวเชื้อเดียวจบเลย
จบเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าอย่างนี้ก็คือเรียกว่าเป็นในเรื่องของวิธีการบริหารระบบ
ง่ายๆใช่ครับ
นะครับ
ครับอย่างร้านหมูทอดก็ แม่ผมก็จะมาหมักหมูไว้ให้
ครับ
พริกแกงเครื่องแกงทุกอย่างแม่ผมจะเป็นคนดูแลหมดจะไม่ปล่อยให้ใครทำ
ครับ อืมครับ
เพราะว่าถ้าปล่อยไม่ได้
ครับ
มันจะรสชาติมันจะแกว่ง
ครับ
ใช่จะทำเองหมดเลย
อืมครับผมคุยกับคุณเบนซ์มาขนาดนี้แล้วนะครับได้ข้อคิดดีๆมากมายเลยนะครับแต่ผมอยากให้คุณเบนซ์เนี่ยลองแชร์หน่อยนะครับว่าเทคนิคดีๆหรือข้อคิดดีๆอ่าสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ สำหรับเทคนิคดีๆนะครับผมถ้าคิดที่จะเปิดร้านค้า Delivery นะครับผมอย่าไปกลัวการที่เราต้องเสียค่า จี พี ให้กับทางแอป Delivery นะครับผม เพราะเป็นสิ่งที่เราต้องเสียอยู่แล้วครับผมมันเป็นการโฆษณาในตัวเป็นการทำงานของทางแอป Delivery เขาโดยที่ถ้าเราไม่ยอมเสียครับเราต้องจ้างคนไปวิ่งส่งเขาอยู่ดีแต่เนี้ยคือเขามีการบริหารของแพลตฟอร์มที่โอเคอยู่แล้วแล้วก็มีไรเดอร์คอยมารับอาหารเรา เราต้องอย่าไปกลัวสิ่งนั้นครับผมการการการเสียค่า จี พี ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวครับผม เป็นเรื่องที่เราต้องเสียครับผม แล้วส่วนข้อคิดนะครับผม ถ้าจะเปิดร้านนะครับผมไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะครับ ของในครัวบ้านเราทุกอย่างสามารถทำมาทำเป็นร้านอาหารได้ครับไม่จำเป็นต้องไปเช่าหน้าร้าน ทุกวันนี้ครับมันพัฒนามาแล้วผมเรามีไรเดอร์เข้ามารับที่ร้าน เราไม่ต้องมีหน้าร้านเราขายในบ้านเราก็เปิดได้ครับผม ลงทุนไม่ต้องเยอะครับผมกระทะใบหนึ่งเตาแก๊สที่บ้านเราก็มีครับลองดูครับผมไม่มีอะไรเสียหายครับผม
อืมโอเคครับผมก็ผมรู้สึกว่าเป็นข้อคิดดีๆมากเลยนะครับที่คุณเบนซ์ฝากให้พวกเรานะครับหรือและคุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงตัวผมเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณเบนซ์แนะนำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดจากเรา
ครับ
นั้นได้รับฟังจากประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับลองเอา เอ่อสิ่งที่คุณเบนซ์ได้แชร์นะครับลองเอาไปปรับใช้ดูในธุรกิจของท่านดูนะครับอาจจะสามารถประสบความสำเร็จก็ได้นะครับก็วันนี้ผมขอขอบคุณคุณเบนซ์มากนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับข้อคิดดีๆแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ท่านสามารถรับชมเรื่องราวดีๆของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณเบนซ์และทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ ต่อยอดธุรกิจด้วยเทคนิคที่แปลกใหม่เพิ่มความน่าสนใจให้กับสินค้า